สวัสดีค่ะวันนี้น้องเฟรมน้องข้าวฟ่างนะคะเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะรีวิวอะไรกัน ติ้งติ้งติ้งเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าเรารีวิวอะไรกันนะ ออกไปเลยเดี๋ยวเราจะหยิบของแล้วนะเจ้าหมา เชเวมนี่มันคืออะไรสกุชชี่นี่เองเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย ดูกันเลยดูกันเลยสกุชชี่เยอะไหมจ๊ะคะ เยอะมากเลยมีตั้งหลายแบบเดี๋ยวเราจะ จัดสักครู่หนึ่งนะ เราจะจัดสักครู่หนึ่งนะเพื่อนๆที่มาติดตามชมเรานะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฟลน้อง เข้าฟังด้วยนะคะกดไลค์ให้เราหน่อยนะคะถ้าใครกดไลค์เราจะหา ของดีๆเรื่องดีๆลงให้เยอะๆเลยขอเรา มาได้เลยนะสกุชชี่นะ เดี๋ยวไม่นานเราก็จะมีกล้วยเด้งนะ เราก็จะมี แล้วก็เราก็จะมีกล้วยเด้งเดี๋ยวเราจะมารีวิวกล้วยเด้งนะแต่ตอนนี้ของยังไม่ออกของมันยังไม่มีกล้วยเด้งนะช่วงนี้ก็หมดเราไปรับมานะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูตัว ตัวนี้ก่อนตัวเล็กๆก่อนนะตัวเล็กๆแบบนี้ ดูเลย ว่ามันเป็นยังไง นี่ อันแรกเป็น แพนด้านะ แพนด้า แพนด้าบัน ก็ลองนุ่มดูก็ฟู มันเหมือนสลามที่ฟูอ่ะมันก็ฟู มันก็ฟูเหมือนสลามนะก็เรียกว่าฟูแต่ที่รู้ๆว่า มันเป็น แพนด้าบันนั่นเองสกุชชี่ที่ slow ที่สุดของเรา slow หมดทุกอย่างเดี๋ยวเรามีอันนึงที่ไม่ slow เดี๋ยวเราจะบอกนะ slow มาก slow มากเลยนะ อันที่สองก็เป็นอันนี้นะ นี่นะ เนี่ยหน้าตามันก็ไม่เหมือนกัน slow เหมือนกันเลยอันนี้ ตามันเหมือนกันแต่ปากมันไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราอันนี้ก็ slow slow มาก slow มากเลย slow มากเลยนะ อ้าอย่าลืม วันนี้ และยังมีแฮมเบอร์เกอร์เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูเลย ใช่ไหมนี่คือแฮมเบอร์เกอร์นะมันก็เหมือนแฮมเบอร์เกอร์นะ อย่าลืมดูแฮมเบอร์เกอร์ นี่นะแฮมเบอร์เกอร์จะมาดูกันอ่าแสบตัวนี้ไปเก็บก่อนนะเดี๋ยวเราจะเก็บ เก็บก่อนนะเก็บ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  นี่นะ เราเราก็มาดูหน้าแฮมเบอร์เกอร์กันเลยนะ นี่นะ slow อันนี้ยิ่ง slow เลย slow มาก นุ่มมากนุ่มมากเลยนะ แล้วเราจะมาดูอันต่อไปกันเลย ต่อไปนี่นะ ถ้าเราเรียกกันว่าเราจะเรียกว่าโดนัทใช่ไหม มี อะไรด้วย rainbow อะไรต่างอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็เหมือนโดนัทที่เขาราดนั่นเลยนะมันก็ slow เหมือนกันมันก็ไม่ค่อย slow เท่าไหร่แต่ก็ slow นะ แล้วก็มาดูเจ้า อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยส่งมาบอกเราด้วยนะนี่ นี่คืออะไร ซาลาเปานะทุกคนซาลาเปาก็ slow มันก็เหมือนอันนี้แหละมันก็ไม่ค่อยจะ slow เท่าไหร่แต่มันก็นิ่มอยู่นะ นิ่มพอสมควรอยู่ อันนี้นี่ไงที่เราบอกว่ามันจะไม่ค่อยนิ่มมันเป็นมาการอง มาการองมันก็นิ่มอยู่แต่มันก็แข็งนะ พวงกุญแจมันก็ ไม่มีนะ เรารับมามันก็ไม่มีเลยนะ นี่นะมาการอง ก็มีเจ้านี่นะชะแวมแห่แห่ยิ้มน่ารักมากเลย ยิ้มน่ารักมากอันนี้อันใหญ่เลยนะอันใหญ่ อันใหญ่อันใหญ่ ไข่ดาวเราหมดแล้วนะเราขายหมดแล้ว เราไม่ได้รีวิวเลยพอดีว่าไข่ดาวหมด ก็มีขนมปังไม่มีอะไรเขียนนะจ๊ะ อะไรก็ไม่รู้ตัวดำๆนี่นะขนมปังเปล่าๆมันเป็นเปล่าๆไม่มีอะไรเลยแต่มันก็ หอมนะ ที่เรามานี่หอมหมดทุกอย่าง เข้าใจไหมมันคือ มันหอมหมดทุกอันเลยนะ นุ่มมาก อันนี้ก็ อันนี้ก็เหมือนอะไรนะที่เรากินกันที่มันขายกับ และถังแตกก็คือรังผึ้งเองที่เรากินนะเราก็ชอบกินมากเลยนะตอนนี้เราก็เวลา เราไปซื้อเราเห็นเราก็ชอบซื้อกินอันนี้นิ่มนุ่มมากเลยอะ นุ่มนิ่มมากอะ นุ่มนิ่มมากเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนอันนี้แหละ แต่ว่าพอดีว่ามันเล็กกว่ากันนั่นเอง มันเล็กกว่ากันนั่นเอง มันก็นุ่มนะ นุ่มอยู่นะ ก็ขอนิดนึง อันนี้เป็นโดนัท โดนัทนะ โดนัท โดนัทนะ โดนัท ราดเรนโบว์ด้วย นุ่มมาก นิ่มมากเลย เนี่ย นุ่มมาก นิ่มมาก แล้วก็ดูกันหมดแล้วนะ เออแล้วก็ดูกันหมดแล้วนะเนี่ย ก็มีทุกอย่างเลย ก็มีทุกอย่าง นะ ก็จบรายงานเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายชาเวนชาเวน นิ่มมากเลยอ่ะ นิ่มมากเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฟรมกับน้องข้าวฟ่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย